ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปี จัดใหญ่จัดเต็ม ชาวเกาหลีแห่ร่วมงานมากกว่าครึ่งแสน กับงานสวัสดีโซลไทยเฟสติวัล 2025 วัฒนธรรมไทยกระหึ่มใจกลางกรุงโซล งานนี้เล่นเอาข้างบ้านหมดสิทธิ์เคลม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวใจฟูมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ว่าไม่มีคอมเมนต์นะครับ เมื่อวัฒนธรรมไทยนะครับ ไม่ได้ใช่แค่มรดกของคนไทยเท่านั้นนะครับ แต่กลับกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่กำลังจะเอาชนะใจคนทั้งโลกเลยนะครับ และงานนี้ก็คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ความภูมิใจของคนไทยทุกคนนะครับ กับงานสวัสดี Seoul Thai Festival 2025 Discover Thailand ซึ่งจบลงไปแล้วนะครับ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา 6-7 กันยายนนะครับ โดยงานนี้นะครับเป็นงานแสดงวัฒนธรรมไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ จัดขึ้นณใจกลางกรุงโซลนะครับ ที่ชองเกพลาซ่าใจกลางมหานครเกาหลีใต้ งานนี้ดึงดูดผู้คนเข้าร่วมงานได้มากถึงมากกว่า 60,000 คนนะครับ ตลอดเวลา 2 วันที่จัดงานนะครับ นับว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะครับ มีผู้เข้าชมมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ แสดงให้เห็นว่าเสน่ห์ไทยเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ซอฟต์พาวเวอร์เบาๆนะครับ แต่กำลังจะกลายเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ในใจของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเกาหลีใต้นะครับ ในงานนะครับยังมีศิลปะการต่อสู้มวยไทยนะครับ จากนักมวยไทยชื่อดังก้องโลกอย่างบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ สู่ความงดงามของการแสดงโขน และการแสดงไทยร่วมสมัยภายใต้ชื่อว่าโกลเด้นสยามนะครับ ที่ทำเอาคนดูชาวเกาหลีใต้นี่ยืนอึ้งตบมือไปตามๆกันนะครับ ในความงามของการแสดงนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ภายในงานยังมีการแข่งขันตำส้มตำอย่างสุดมันนะครับ มีการนวดแผนไทยซึ่งได้รับการรับรองโดยยูเนสโกนะครับ และยังมีบูธอาหารไทยแท้ๆมากกว่า 75 บูธให้ชาวเกาหลีใต้ได้ลิ้มลองนะครับ สะเทือนเวทีเกาหลีใต้ต่อนะครับ ด้วยการขนทัพศิลปิน T-Pop นะครับ ชื่อดังมาอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นโฟร์ทณัฐวรรธน์แนนโนณนนท์อิงค์วรันธรแอลลี่แอตลาสเพอร์เซสนะครับ และคนอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้เอ่ยมานะครับทำเอาคนเกาหลีหลายคนนะครับ ได้ดูแล้วเริ่มแบบว่าโอ้ T-Pop เนี่ยก็ไม่ได้แพ้ K-pop เหมือนกันนะครับ K-pop นี้ก็ต้องอาจจะต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจจะโดนเขาเรียกว่าโดน T-pop แย่งชิงนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดนะครับ โดยเฉพาะ T-pop หลายๆ คนที่มาจาก BL นี้ซึ่ง BL นี้ถือว่าเป็น ประเทศไทยเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตลาดครองโลกใบนี้เลยครับ อาจจะคืบคลานไปถึง T-pop ด้วยก็เป็นได้ ตอนนี้มีกระแสไปทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะครับ กับการ cover Thai Dance in Public ครับ เกาหลีเขาก็จะมี K-pop in Public ใช่ไหมครับ ซึ่งมีก่อนหน้าประเทศไทยมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ไทยก็เริ่มมี T-pop in Public ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งงานนี้ไม่ได้สร้างความบันเทิงให้คนเกาหลีอย่างเดียวนะครับ มันยังเป็นเวทีชั้นดีในการโปรโมทการท่องเที่ยวสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวเกาหลีใต้นะครับ อยากบินลัดฟ้ามาเมืองไทยมากขึ้นนะครับ ซึ่งปกติชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็มาเมืองไทยมาก มากกว่าล้านคนนะครับ ติดอันดับ top 5 ทุกปีเลยนะครับตั้งแต่หลังโควิดมานะครับ เป็นการเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และก็อาหารการแสดงและสินค้าไทยในเวทีโลกนะครับ ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของงานในครั้งนี้นะครับ ความร่วมมือของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลนะครับ ร่วมกันกับหน่วยงานไทยหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็ภาคเอกชน พร้อมกับการสนับสนุนอย่างอบอุ่นจากทางฝั่งเจ้าบ้านเกาหลีใต้นะครับ จากเวทีนี้นะครับ คนไทยทุกคนก็สามารถภูมิใจได้เลยนะครับ ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันไปกว่าภายในประเทศของเรานะครับ เป็นแมสนะครับกำลังเติบโตนะครับในใจของคนทั้งโลกนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นี่ปีที่ 10 เองใช่ไหมครับ ถ้าจัดไปอีกเป็นปีที่ 15 ปีที่ 20 นะครับ ยอดผู้เข้าชมก็อาจจะแตะถึงมากกว่า 300,000 คนอย่างที่ไทย festival ที่โตเกียวสวนโยโยงิปาร์คที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ญี่ปุ่นก็ไม่ได้จัดแค่โตเกียวอย่างเดียวจัดหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนาโกย่าโอซาก้าฟุกุโอกะนะครับ นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สายตาชาวโลกนะครับ ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมัน วิตามินเม็ดฟู Mivolis นะครับ วันนี้แอดมินจะต้องเติม B12 นะครับ เพราะว่า B12 เนี่ย มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับ และสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับ ต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆ ตกเย็นมา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้อง ส่งเสริมสมองและประสาทนะครับ จะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี 2019 นะครับ ซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ย1ยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย 150 บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟู่นี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ 50 บาทได้ 20 แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง 3 หลอด 150 บาท สามารถทานได้ 2 เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revitalift ซึ่งมีส่วนผสมของโปรเรตินอลครับขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ 344 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับแอดมินก็จะ มั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่ สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละ 300 กว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับทาเป็นประจำแอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับแต่ว่าอยากรีวิวนะครับแล้วก็ต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟู่นี้เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น B12 หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับเป็นตัวเน้นเราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนทรัม A2 Zinc นะครับเพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องมีตัว base หรือว่าตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกายเหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม B12 เข้าไปแต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับจะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือน สมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับการ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญเพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิตเราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ